นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ
Ya, kau nak kedua eh? Gelap. ย้อนแสง
Ha, kek boh, boh, boh. Nak nanti ya? Oh, alhamdulillah. <laughs> Masuk, masuk dekat dulu.
ขอไม่ต้องขึ้นเนาะ ให้พอประมาณ
โอเค ก็คือถ้าที่ให้แล้วลงเลย
ให้แล้วก็ลงค่ะ
หรือว่าอยากจะถ่ายรูป
เดี๋ยวพื้นไม่ไหว
อ๋อ ถ่ายรูปเยอะๆ ได้ไหม
เอาเลย ได้ ได้ ได้
เอาถ่ายข้างล่างได้ค่ะ
อ๋อ ถ่ายข้างล่าง
ไม่ต้องขึ้นไปบนเวทีนะคะ เดี๋ยวพอพรรคอื่นไม่ได้ทำเหมือนเรา เดี๋ยวมันจะเป็น
ประเด็น อ๋อ
นะคะ ให้พอประมาณนะคะ เราให้
Bek, ha, tu tak gayuk.
พอประมาณของเราประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
Ha, tu yo bagi duit tak nak apa.
ค่ะ พอประมาณค่ะ ให้พอประมาณค่ะ
โอเค
นะคะ เพราะว่า
ลูกพี่ยกสองมือหน่อย เออ นั่นแหละ สู้ๆ อยู่แล้วลูกพี่เรา
โอเคนะคะ เราถ่ายภาพรวมไปแบบนั้นนะคะ โอเค
ทำมากกว่าพูดนะ ทำมากกว่าพูด
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เออ ไป
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ครับ โอเคนะคะ
จับมือหลาน จับมือหลาน
โอเคนะคะ โอเคนะคะ ได้แล้วค่ะ พอดีมันสถานที่รับสมัครเนาะ มันจะ
Ore tak buat itu sore. แกธรรมดา
Ni.
Jalan, jalan. Jalan กกต.
พูด ทำมากกว่าพูด
พูดหน่อยดิ
ทำมากกว่าพูด
เบอร์ 6 ไม่โกหก
เบอร์ 6 ไม่โกหก ทำจริงนะ ทำมากกว่าพูด ไม่โกหกแน่
ถูก
ทำมากกว่าพูด กูทำอย่างเดียว กูทำอย่างเดียว ไอ้เขียวลูกพ่อ ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้ว ได้แล้ว พอแล้ว เอารูปถ่ายนี่ ไม่เอาอื่นนะ
ไอ้นั่นไง ไอ้เวจี วันนี้ทำไมถึงมาวันนี้คะท่าน
มันมีเหตุผลโดยส่วนตัว ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้ว ตั้งใจว่าวันอาทิตย์ จะลงมาสมัครวันอาทิตย์ ทีนี้ตอนนั้นยังไม่รู้ที่ว่ากกต. จะประกาศเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ 27 นี่ตรงกับวันเสาร์ 28 ตรงกับวันอาทิตย์ เรายังไม่รู้เลย ยังไม่ประกาศ แต่เราตั้งใจก่อนหน้านี้แล้ว จะมาสมัครวันอาทิตย์
แล้วเหตุผลที่เรามาพรรคกล้าธรรมนี้เพราะอะไรอะคะ
เพราะอยู่กับการเมืองนี่หลายสมัยหลายปีแล้ว ตอนนี้อายุนั้นเยอะแล้ว ตั้งแต่อายุ 20 กว่าอยู่กับไอ้นั่นน่ะ ชาติไทย ตอนนั้นน่ะ พอเสพลเป็นหัวหน้าพรรค อยู่ชาติไทยนี่ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆ ถึงนี้ยังไม่มีเลย ยังไม่มีเหมือนกับพรรคกล้าธรรม ยังไม่มีเลย มุสลิมเราเนี่ย สามจังหวัดภาคใต้เนี่ย เป็น สส. หนึ่งสมัยยังไม่เคยเติม แค่ 2 ปีเอง ให้เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ ถือว่าทางพรรคไม่มองข้าม เพราะคนพวกเราสามจังหวัดภาคใต้ไม่มองข้าม หรือว่ามุสลิม หรือว่าพุทธ หรือว่าศาสนาไหนก็แล้วแต่ ยังไม่ พูดง่ายๆ ยังไม่มองข้าม ยังไม่ดูถูกพวกเรา ถือว่าให้ความสำคัญในสามจังหวัดภาคใต้ ได้เป็นรัฐมนตรี หมายถึงว่าไอ้สุดปลายเจนไดแทนว่าที่สุดของประเทศไทยเราใช่ไหม ไม่เป็นไร ถือว่าของสามจังหวัดเนี่ยไม่มีเลย น้องลองเช็คดูตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่มีรัฐมนตรีคนไหน มีอยู่สามจังหวัด ไม่มี นอกจากพรรคกล้าธรรมเนี่ย กล้าธรรมจริงๆ
กล้าธรรมจริง
กล้าธรรมนี่สมมติว่าดูเลย มันมากล้าธรรมจริงๆ ยังไม่เป็นรัฐมนตรี ยังไม่ถึง 2 ปี พูดง่าย ไม่สิงๆ เนี่ยเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ที่ยอมกล้ามาเนี่ย อยู่พรรคกล้าธรรม ตัวนี้เหตุผล
เราคิดว่าในพื้นที่ของเราอะค่ะ ปัญหาเร่งด่วนที่สุดเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรอะคะ
ที่ปัญหาที่สุดไอ้ภาคใต้เราแรกๆ การศึกษา คนเราที่มีปัญหาเพราะการศึกษามันน้อย พูดง่ายอ่อนหรือการศึกษาไม่เหมือนไอ้ปากกลางเนี่ยการศึกษามันน้อยคนเราเนี่ยเวลาขาดการศึกษา ปัญหามันตามมา เรื่องปากท้อง หลายๆอย่างพวกขาดเรื่องศาสนาก็เหมือนกันถ้าขาดเรื่องศึกษาเนี่ย ทุกอย่าง มันพูดง่ายไม่สมบูรณ์ต้องมีปัญหาอยู่ตลอดเรื่องมีปัญหาต่างๆทางจังหวัดมาจากตัวนี้แหละ หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วจะทำให้ได้ คิดว่าพยายาม ให้ถึงที่สุดที่ จะทำเรื่องการศึกษาในอันดับแรก
มั่นใจแค่ไหนว่าเราจะคว้าเก้าอี้นี้มาได้
เรื่องมั่นใจเนี่ยเราจะพูดไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาแต่คิดในใจเนี่ย เกินล้านพูดง่ายๆ เกินล้านแต่ว่า 99.9 นี่ไม่ใช่เกินล้าน ที่เรากล้าอยู่ปากกล้าทำกล้าคิดกล้าทำ ถูกไหมที่ก็สโลแกนที่เขามานั่น
และได้เบอร์6ไม่โกหก
โมโหนี่หมายถึงว่าของพระเจ้าพระองค์อัลลอฮ์ คิดแล้ว ที่เราไม่มาจะมาเมื่อวานถ้ามาเมื่อวานนี่มันได้เบอร์6ทีนี้อัลลอฮ์จัดไว้แล้วแต่เราไม่รู้จะจัดเบอร์ไหนนี่ก็อัลลอฮ์ให้มา
รุกนอิสลาม
ไม่กับน้องไม่กับสื่อมวลชนอ่ะมีลูกมีแฟนก็ไม่จัดให้อยู่แล้วแต่เราต้องพยายามเอง
เออ อืม
จะเอาเบอร์6เบอร์5ไม่เกี่ยวเบอร์6ก็ยินดี สมมติว่า ทำเนี่ยเบอร์6นี่พูดง่ายใครๆก็อยากจะเอาเบอร์6
จะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนในเขต5คะ
จะบอกพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นสสจะบอกอะไรก็ไม่ได้ต้องให้เป็นก่อนเลยว่า
ขอให้เขาเลือกเรา
ทำได้ไหม
อ่า
ที่ตัวเองต้องการน่ะทำได้ไหม
อืม
ถ้าทำได้ก็โอเคจะได้พูดกับไอ้พี่น้องของเราตอนนี้ถ้าเมื่อพูดตอนนี้เมื่อก็โกหกเราก็ได้โกหกไม่อยากไปโกหกตอนนี้ทุกคนที่เป็นสสน่ะ ตอนที่หาเสียงก็เหมือนกันทำนู่นทำนี่เวลามันเป็นจริงอ่ะ ทำไม่ได้
อืม
ในพระเราเนี่ย มาก ทำมากกว่าพูดถูกไหม
ค่ะ
โอเค
แล้ว แล้วจะลงไป
เบอร์หก น้องก็แต่ อามิด
Mek semua lepas tu itu sikit ha, mek klip eh. Mek semua panggil semua. ภาพสวยนี่ มันถอยอีก ถอยอีกกล้องถอยอีกวีมวลชนsemua วี semua lagi dah. Ha, มันจะได้เห็นภาพbanyak.
100% มี
ให้ 100 เลย
Masuk, masuk lagi.
Masuk, masuk lagi, masuk lagi.
Buka wi luah apo be, yo จะได้เห็นภาพ เนี่ย
Mari, mari, mari.
กล้อง กล้องถอยอีก อันนี้สวย
อ้าว เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ
เบอร์ 6 ค่ะ
Banyak kali sikit eh.
เบอร์ 6 ไม่โกหก
Wi ยาวๆ สัก
ยาวๆ หน่อย ยาวๆ
เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 ก็ได้
เบอร์
เบอร์ 6
มันถอย
ทำมากกว่าพูด ไม่โกหก
เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 ได้
เบอร์ 6 เบอร์ 6
โอเค พอ
เบอร์ 6 ค่ะ เบอร์ 6 ทำมากกว่าพูด ไม่โกหก ชัวร์
โอเค ได้
พร้อมกัน เบอร์ 6 เบอร์ 6
Banyak kali.
ทำมากกว่าพูด ไม่โกหก ชัวร์ เออ เอาชัวร์แล้ววะ สนิท เบอร์ 6 เบอร์ 6 ทำมากกว่าพูด ไม่โกหกแน่นอน
เบอร์ 6 นะคะ
เลย เบอร์ 6 เบอร์ 6 ค่ะ เบอร์ 6 เบอร์ 6 ทำมากกว่าพูด น้องทหาร มาดูเบอร์ 6 แล้ว เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 ทำมากกว่าพูดค่ะ เออ ทำมาก พระเดียวเลยกล้าทำ ทำมากกว่าพูด เบอร์ 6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  เร็ว เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 ค่ะ เบอร์ 6 ทำมากกว่าพูด ทำจริง เออ ทำจริง เออ จริง เออ เลือกเบอร์ 6 เบอร์ 6 ทำจริง กล้าทำ เออ เบอร์ 6 ทำจริง กล้าทำ ทำทุกอย่าง เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 ค่ะ เบอร์ 6 ทำมากกว่าพูด
เบอร์ 6.